สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงรูปแบบพลังงานและความต้องการพลังงานของประเทศไทยนะครับ สำหรับรูปแบบพลังงานนะครับ เราก็จะกล่าวถึงใน ทางด้านเนื้อหาที่มันเกี่ยวข้องกับ ฟิสิกส์นิดนึงนะครับ ก็คือพลังงานเนี่ยมันก็จะเป็น พลังงานรูปแบบต่างๆนะครับ ที่จะกล่าวถึงใน รอบนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานกลนะครับ พลังงานเคมี พลังงานความร้อน พลังงานจากการแผ่รังสี พลังงานไฟฟ้า และก็พลังงานนิวเคลียร์นะครับ ซึ่งในหัวข้อนิวเคลียร์นี้จะขอแยกไปกล่าวต่างหากในอีกบทหนึ่งเลยนะครับ สำหรับ พลังงานในรูปแบบต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดการเปลี่ยนรูปของพลังงานได้นะครับ อย่างเช่นพลังงานความร้อนกับพลังงานกลนี่ก็สามารถเปลี่ยนกันได้ หรือว่าจากพลังงานความร้อนไปเป็นไฟฟ้าก็ได้นะครับ หรือว่า มันก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบพลังงานนี้ได้เสมอนะครับ โดยที่การเปลี่ยนแปลงพลังงานเนี่ยจะต้องเป็นไปตามกฎของ กฎ อนุรักษ์พลังงานนะครับ ก็กล่าวง่ายๆก็คือว่าพลังงานต้นทางเท่าไหร่ มีหน่วยเท่าไหร่นะครับ แปลงไปแล้วก็ต้อง ได้หน่วยเดิมค่าเท่าเดิมนะครับ แต่ว่า ก็ในความเป็นจริงก็ โอเคมันอาจจะไม่ได้แปลง 100% นะครับ แต่ว่า มันก็จะต้องมี เหมือนกับว่าการสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบวกเข้าเพิ่มสุดท้ายแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนจนสุดท้ายที่เปลี่ยนไปบวกกับการสูญเสียแล้วมันจะต้องมีค่าเท่าเดิมนะครับ สำหรับพลังงานกลนะครับ เราก็แยกได้ 2 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นพลังงานศักย์ ซึ่ง เกิดจากพลังงานของวัตถุขณะที่กำลังอยู่นิ่งนะครับ และก็ การที่วัตถุอยู่นิ่งเนี่ยมันก็มี พลังงานที่ทำในตัวของมันเองตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยู่ในสนามของแรงโน้มถ่วงนะครับ เขาก็จะเรียกว่าเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับ เหมือนกับเวลาที่เราวาง วัตถุไว้ ที่ระดับพื้นดินนะครับ แต่พอเรา ยกไปสูงๆ ถ้าเราปล่อย มันก็จะมีการเปลี่ยนพลังงานจากพลังงานกลที่เป็นศักย์โน้มถ่วงเนี่ย มันก็จะเคลื่อนที่ลงมา มันก็จะมีความเร็วเป็นไปตามกฎของฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน อีกอันนึงก็คือมีพลังงานศักย์ยืดหยุ่น อย่างเช่นพวกสปริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือสปริงเนี่ยปกติถ้ามันอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็จะไม่มีการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นการที่เราจะออกแรงเพื่อให้มันเคลื่อนที่เนี่ยมันก็ต้องมีแรงที่มากพอที่จะดึงวัตถุนั้นเคลื่อนที่นะครับ ส่วนพลังงานตัวที่ 2 ตัวที่ เป็นพลังงานศักย์ แล้วก็ต้องมีพลังงานจลน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ พลังงานจลน์ก็คือพลังงานที่วัตถุใช้ในการ เคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้นตัววัตถุที่เคลื่อนที่เนี่ยก็จะมีค่าพลังงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะ ทำให้มันมีความเร็วมากขึ้น หรือว่ามี ความเร็วลดลง เราก็ต้องใส่ค่าพลังงานที่ต้องการนะใส่เข้าไปเพิ่มนะครับ ตัวต่อมาก็เป็นพลังงานเคมีนะครับ พลังงานเคมีก็คือ พลังงานที่ อยู่ใน สสารต่างๆนะครับ ตัวอย่างเช่นพวก เอาง่ายๆเนาะพลังงานเคมีก็คือ ในร่างกายของเราเนี่ยเราก็ใช้พลังงานส่วนนี้แหละที่เอามาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราอยากจะได้ ค่า ของพลังงานนี่เราก็ต้องรับประทานอาหารพืชผักผลไม้หรือว่าเนื้อสัตว์หรือว่าคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเพื่อที่จะเกิดปฏิกิริยาเคมีในร่างกายแล้วเราก็นำพลังงานส่วนนี้มาใช้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นพลังงานความร้อนนะครับ พลังงานความร้อนก็ คือ เป็นการ เกิดจากการสั่นของอะตอมหรือว่าของอะไรอย่างนี้นะครับ แล้ว ก็คือพูดง่ายๆคือพลังงานความร้อนนี่ก็จะมี อุณหภูมิที่สูง กว่าร่างกายของเรา หรือว่าต่ำกว่าร่างกายของเรานะครับ แล้วมันก็จะมีการ ถ่ายเทพลังงานมาให้กับเราเพื่อเอาไปใช้นะครับ อย่างเราที่ใช้ก็ ร่างกายเราปกติก็จะมีอุณหภูมิประมาณ 37 องศาเซลเซียสใช่ไหมครับ และนี้ถ้าเราต้องการความอบอุ่นเราก็ต้อง นำสิ่งที่มันมีอุณหภูมิสูงกว่าร่างกายมาใช้งานนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของพลังงานความร้อนนะครับ มันก็จะมี เราก็ยกตัวอย่างง่ายๆกับสิ่งที่เห็นในชีวิตประจำวันเนาะก็คือ ตัวอย่างก็คือน้ำนะครับ น้ำเนี่ยมันจะมี 3 สถานะด้วยกันนะครับ ก็คือมีสถานะที่เป็นของแข็ง สถานะของเหลว แล้วก็สถานะแก๊สนะครับ ก็คือ มันก็จะมี เราตั้งเกณฑ์เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวแปรที่ ทุกคนพอจะมองเห็นภาพได้ง่ายๆเนาะก็คือ น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิก็คือ 0 องศาเซลเซียสใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็จะมีน้ำแข็งก้อนที่อุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียสก็มีก็คือติดลบไปเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ ถ้าเรา ให้ความร้อนกับมัน น้ำแข็งเนี่ยที่อยู่ในสถานะของแข็งเนี่ยมันก็จะเกิดการละลาย พอละลายเสร็จก็ กลายเป็นของเหลวนะครับ ช่วงที่เราให้พลังงานความร้อนเข้าไปเนี่ย อุณหภูมิของน้ำแข็งเนี่ยจะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่า ความร้อนที่มันรับเข้าไปเนี่ยมันเอาไปใช้สำหรับการเปลี่ยนสถานะนะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนสถานะเสร็จมันก็จะกลายเป็น น้ำที่อุณหภูมิ0องศานะครับ จากนั้นถ้าเรายังให้ความร้อนต่อเนื่องไปอีกก็คือ อุณหภูมิของน้ำก็จะเพิ่มขึ้นจาก0องศาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายถ้ามันไปถึง100องศาเซลเซียสมันก็คือเป็นจุดที่ เดือดของมันเนาะเพราะฉะนั้น อุณหภูมิน้ำที่เดือด ก็จะเดือดที่100องศา หลังจากนั้นมันก็จะเปลี่ยน สถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊สนะครับ เพราะฉะนั้นพลังงานความร้อนที่เราให้มันเนี่ย มันก็มี2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือเป็นพลังงานความร้อนที่ ทำให้ตัววัตถุของเราเนี่ยที่เรากำลังศึกษาอยู่ มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับแต่สถานะยังเป็นเหมือนเดิม แล้วก็อีกความร้อนอันนึงที่เราใช้ก็คือพลังงานความร้อนที่ทำให้วัตถุมีการเปลี่ยนสถานะนะครับก็คืออุณหภูมิมันอาจจะเท่าเดิมนะครับแล้วก็สถานะเปลี่ยนจาก น้ำแข็งกลายเป็นน้ำ ที่0องศาอย่างเงี้ยก็คืออุณหภูมิมันจะคงที่ที่0องศาแต่ว่า น้ำเหล่านี้มันก็จะต้องรับอุณหภูมิ รับความร้อนเข้าไปเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนสถานะนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือน้ำที่เดือด100องศาถ้าเรายัง ใส่ความร้อนเข้าไปเรื่อยๆก็คือเหมือนกับว่าเป็นการต้มเนาะน้ำก็จะเดือดเป็นไอกว่าที่น้ำจะกลายเป็นไอจนหมดก็ต้องใช้ความร้อนในปริมาณหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานความร้อนที่ ทำให้วัตถุ เกิดการเปลี่ยนสถานะเนี่ยก็จะมีค่าที่ค่อนข้างสูงนะครับ ดูจากในกราฟตัวอย่างได้นะครับ พลังงานต่อมาก็เป็นพลังงานจากการแผ่รังสีนะครับ พลังงานจากการแผ่รังสีก็คือเป็นรังสีเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของพลังงานที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับมันก็จะแผ่ออกไปจากแหล่งกำเนิดตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเช่น ดวงอาทิตย์นี่ครับมันก็แผ่รังสีมายังโลกใช่ไหมครับโลกเราก็ เอาการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์เนี่ยไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นคนพืชและสัตว์นะครับ พืชก็เอาไปใช้สังเคราะห์แสงใช่ไหมครับ เพื่อเกิดเป็น สารอาหารในพืชนะครับ แล้วก็สัตว์ก็ไปกินพืช อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าในปัจจุบันเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ประโยชน์จากการแผ่รังสีก็อย่างเช่น หลักการของการแผ่รังสีของเครื่องส่งวิทยุนะครับ หรือว่าเราก็เอามาประดิษฐ์เป็นหลอดไฟที่ให้แสงสว่างนะครับแสงสว่างที่เกิดขึ้นก็เป็นผลมาจากการแผ่รังสีของตัวสารที่อยู่ในหลอดไฟนะครับ หรือว่าพวก เลเซอร์อะไรพวกนี้นะครับ พลังงานอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญกับชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือ พลังงานไฟฟ้านะครับ อย่างประเทศไทยของเรานี่ ก็ ในปัจจุบันเนี่ยมีความต้องการใช้ไฟฟ้านี่เยอะมากเนาะเพราะว่าทุกคนเท่าที่เราเห็นก็คือตัวไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานของ คนไทยณปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า ไฟฟ้าเนี่ย เราต้องใช้อย่างเช่นพวกโทรศัพท์มือถือหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับที่เรา จะต้องใช้ในการสื่อสาร มันก็ต้องมีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน แล้วก็ ใช้ไฟฟ้าในการทำให้เครื่องมันทำงานใช่ไหมครับ หรือว่าแม้แต่ในบ้านเรือนอาคารหลายๆแหล่ก็ต้องมีไฟฟ้าไว้ใช้อย่างเช่น ระบบทำความเย็นใช่ไหมครับ ระบบปรับอากาศ หรือว่าระบบแสงสว่างเนี่ยก็มีความจำเป็นในการใช้ไฟฟ้านะครับ และตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของพลังงาน ของประเทศไทยเราเองนะครับ ว่าเรามีความต้องการพลังงาน แบบไหนบ้างนะครับ สำหรับสถานการณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของปี 2566 นะครับ ก็คือ เราก็พยายามจะ ศึกษาว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีความต้องการใช้ไฟฟ้าประมาณเท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนๆนะครับ ก็คือจะพบว่า ความต้องการใช้ไฟฟ้าของปี 2565 นี่ ก็จะเป็นสีแดงใช่ไหมครับ แล้วนี้ เส้นสีฟ้าก็คือเป็น ความต้องการ การใช้ไฟฟ้าของปี 66 นะครับ จะเห็นว่าในแต่ละเดือนเนี่ยความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ย เส้นสีแดงนะจะต่ำกว่าเส้นสี ฟ้าใช่ไหมครับ เพราะว่าความต้องการใช้ไฟฟ้านี่ มีโอกาสที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นในทุกๆปีนะครับ เพราะนั้น ทางรัฐก็ต้องมีการบริหารจัดการเพื่อที่จะ เป็นไงครับใช้ แหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่เรามีอยู่อย่างหลากหลายเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของ ประเทศเรานะครับ แล้วก็เราสังเกตง่ายๆว่าเดือนที่มีค่า ความต้องการ พลังงานไฟฟ้าสูงสุดนี่ก็จะอยู่ที่เดือนเมษายนนะครับ แล้วก็เดือนอื่นๆก็ถัวเฉลี่ยออกไปเพราะนั้น รัฐเขาจะต้องมีการ บริหารจัดการพลังงานให้มี ค่าไฟฟ้าตามที่ต้องการได้เพียงพอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการขาดไปก็อาจจะเกิดปัญหา อย่างเช่นเกิดไฟตกหรือว่าไฟดับนะครับ ซึ่งในประเทศไทยเรายังไม่ค่อยมีปัญหาอย่างนี้ เพราะว่าการใช้พลังงานไฟฟ้านี่ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ ต่อมาเป็นการ อธิบายเกี่ยวกับ แหล่งผลิตไฟฟ้า ที่ ประเทศไทยเรามีนะครับ เราก็สามารถ ดูได้เป็นอะไรครับ เป็นแผนภาพแล้วก็เป็นตารางก็ได้นะครับ ก็คือ อย่างในแผนภาพนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนาะก็จะเป็นการ ไฟฟ้าที่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเราเนี่ยสามารถผลิตได้นะครับ ก็ประมาณ 6 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ส่วนฝั่งขวามือก็เป็น ที่เราซื้อจากเอกชนก็ประมาณ 11.4 ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า เราเนี่ย เราซื้อไฟฟ้าเนี่ยจากเอกชนนี้ประมาณ 64.87% ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่การไฟฟ้าผลิตได้เองเนี่ยก็จะเป็น แหล่งผลิตจาก ตามตารางนะครับ ก็คือ กฟผ.นี่จะผลิตได้เองประมาณ 23.91% นะครับ ก็มีการผลิตจากก๊าซธรรมชาติจากถ่านหินจากพลังงานหมุนเวียน แล้วก็น้ำมันเตา น้ำมันดีเซล แล้วก็พลังงานอื่นๆนะครับ รวมกันก็ได้แค่ประมาณ 23.91% นะครับ เมื่อเทียบกับ ที่เราต้องซื้อจากเอกชนนะครับ สำหรับสไลด์นี้นะครับ ก็จะเป็นความต้องการใช้พลังงานในรูปแบบต่างๆ เมื่อเทียบกับ ปี 65 ในช่วงเวลาเดียวกัน ก็คือช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือน เมษายนนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อเราเทียบกับปีก่อนหน้านี้เนาะ เพราะว่าปีก่อนหน้านี้ก็คือปี 65 เนี่ยอาจจะยังเศรษฐกิจอาจจะยังเดิน ไม่เต็มตัว เพราะว่าเพิ่ง หยุดจากโควิดมาได้สักพักใช่ไหมครับ แต่ว่าในปีนี้ปี 66 เนี่ย มันเริ่มที่จะมีการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะมี ความต้องการพลังงานในรูปแบบต่างๆเนี่ย ก็คือทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็เป็นการใช้พลังงานในรูปแบบของ น้ำมันสำเร็จรูปเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วเพิ่มขึ้นประมาณ 4.7% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับ โดยที่ก็จะมี หลักๆก็คือเป็นกลุ่ม น้ำมันดีเซล น้ำมันเบนซินใช่ไหมครับ แล้วก็มี LPG ส่วนตัวที่มีความต้องการเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็คือเป็นกลุ่มน้ำมันเครื่องบินและน้ำมันก๊าซนะครับ เพราะว่า เกิดขึ้นจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจและการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับทำให้ มีความต้องการของน้ำมันเครื่องบินแล้วก็น้ำมันก๊าซนี่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนทั้งฝั่งขวามือนะครับการใช้พลังงานเบื้องต้นเนี่ย ก็มีความต้องการเพิ่มมากขึ้น 3.8% นะครับก็จะแบ่งเป็นก๊าซธรรมชาติเนี่ยเพิ่มขึ้น 6.7 น้ำมันเพิ่มขึ้น 4.4 นะครับ ลิกไนท์ลดลง 2.9 ไฟฟ้าพลังน้ำและไฟฟ้านำเข้าก็ลดลง 3.5% นะครับ เพราะว่าเราก็มีความต้องการที่จะผลิตได้เองในประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบ ความต้องการใช้พลังงานขั้นสุดท้ายนะครับ ก็คือมีค่าเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวใน เมื่อเทียบกับปี 2565 ก็คือคิดแล้วเพิ่มขึ้น 3% นะครับก็คือบ่งบอกว่าเรามีความต้องการ ใช้พลังงานเนี่ยเพิ่มมากสูงขึ้นในแต่ละปีนะครับ สำหรับสไลด์นี้นะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบการใช้พลังงาน ในช่วงเดียวกันก็คือมกราถึงพฤษภาคม ปี 64 ปี 65 แล้วก็ปี 66 นะครับสีก็จะเรียงจากอ่อนไปเข้มนะครับ ก็คือถ้าเราสังเกตง่ายๆก็คือว่า อย่างถ่านหินนะครับก็มีความต้องการใช้ที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีนะครับหรือว่าตัวก๊าซธรรมชาติเองก็มีความต้องการเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ น้ำมันสำเร็จรูปนะครับก็มีความต้องการเพิ่มมากขึ้น ไฟฟ้า ก็มีความต้องการเพิ่มมากขึ้นนะครับดูจากกราฟแต่ละอันเนาะมันก็จะมีการ เพิ่มมากขึ้นนะครับ และนี้ถ้าเรามาดูว่าในแต่ละอัน ใช้อะไรบ้างนะครับก็ ดูง่ายก็คือว่าดูตามสีที่อยู่ ด้านล่างนะครับว่าเราใช้อะไรมากที่สุดก็คือ สี ฟ้าเข้มใช่ไหมครับก็จะเป็น ไฟฟ้า สีฟ้ากลางก็จะเป็น น้ำมันสำเร็จรูปใช่ไหมครับแล้วก็ พลังงานหมุนเวียนก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับออกม่วง แล้วก็พลังงานหมุนเวียนดั้งเดิมก็จะเป็น สีชมพูอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นว่า อัตราการใช้พลังงานของประเทศไทยเนี่ยก็คือเราต้องการน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยเป็นจำนวนเยอะมากนะครับรองลงมาก็เป็นไฟฟ้า นะครับ สำหรับสไลด์นี้นะครับก็จะเป็นการ ที่เราเทียบพลังงานทดแทนที่เราพยายามเอามาใช้ เพื่อทดแทน น้ำมันนะครับเพราะประเทศไทยเราเนี่ยนำเข้าน้ำมันมา เป็นส่วนหลักนะครับในการที่มาขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพราะนั้น เมื่อราคาน้ำมันโลกมันผันผวนเนี่ยมันก็มีผลต่อต้นทุนในการใช้ภายในประเทศนะครับ เพราะนั้นเราก็เลยบอกว่า เรา พยายามจะเอาพลังงานทดแทนที่อยู่ในประเทศไทยเรา มาทดแทนได้เท่าไหร่นะครับสำหรับในช่วงต้นปี 66 เนี่ยจะพบว่าเราสามารถแทน ใช้พลังงานทดแทนขั้นสุดท้ายนี่ได้ประมาณ 36,795 เทียบเป็น พันตัน ของน้ำมันดิบนะครับ ก็คือเราสามารถทดแทนได้ประมาณเท่านี้ แทนการนำเข้าน้ำมันดิบได้เท่านี้นะครับ ซึ่งสามารถแยกย่อยได้ดังนี้นะครับ ก็คืออย่างเช่นว่า ใช้ทดแทน ใช้เป็นพลังงานทดแทนนะครับ ก็คือเอาไปใช้ผลิตเป็นอะไรได้บ้าง ไฟฟ้า ความร้อน หรือว่าในตระกูลที่เป็นเชื้อเพลิงชีวภาพนะครับ ก็จะแบ่งมาตามเปอร์เซ็นต์ตามรูปนี้นะครับ ก็คือจะเห็นได้ชัดว่าเราก็พยายามที่จะควบคุมการนำเข้าน้ำมันนะครับ อันนี้มาดูสัดส่วน ที่ เราทดแทนเกี่ยวกับเรื่อง การผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเราก็ทดแทนได้ประมาณ 22% นะครับ ส่วนสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทนการผลิตไฟฟ้ารวมก็ประมาณ 21% นะครับ แล้วก็สัดส่วน การใช้พลังงานความร้อนก็ใช้ทดแทนได้ประมาณ 25.9% นะครับ ส่วนสไลด์นี้นะครับก็จะเป็นการบ่งบอกถึงสัดส่วนการที่เราใช้พลังงานทดแทนเนี่ย มาทดแทน พลังงานความร้อน ใน งานอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะได้ประมาณ 27.02% นะครับ แล้วก็สัดส่วนของการใช้เชื้อเพลิงชีวภาพประเภท ใช้เชื้อเพลิงชีวภาพ 100% นะครับ ในการขนส่งหรือว่าการเกษตรเงี้ยก็จะอยู่ที่ 6.11% นะครับ ส่วนสัดส่วนของการใช้เชื้อเพลิงชีวภาพที่เราเอาไปเติมเข้าไปในพวกตระกูลเบนซินหรือดีเซลที่เรียกว่าเป็น แก๊สโซฮอล์กับไบโอดีเซลนะครับ ก็ ชดเชยได้ประมาณ 7.86% นะครับ ครับก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ ขอบคุณครับ